สวัสดีครับ ผมโรงกลึงช่างเอนครนายกนะครับ หรือว่าช่างเอนครนายกนะครับ นี่ดูงานข้อนะครับผม งานข้อมีโอโซนิกเว็บร้อยร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่อันนี้ทำส่งลูกค้า มานี้ครับผมชักเจ็ดมิล ถ่วงให้เรียบร้อย ที่ถ่วงครอบครับ ครับผม เรียบร้อย สิบ ข้อ ซี บี ชักสาม ขาก้านให้เรียบร้อยครับ มีโอ ชักสามครับ ชักห้า ข้อ ซี บี อาร์ ชักเก้า ครับ ประมาณนี้นะครับผมสนใจสอบถามส่งทำได้ครับผมสวัสดีครับ